สวัสดีค่ะสำหรับงานกิจกรรม Kid's World มหัศจรรย์โลกของเด็กครั้งที่ 2 ในปีนี้นะคะ จัดตั้งแต่วันที่ 10 จนถึง 14 กันยายน 2557 ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะหน้าอาคารนิทรรศการ 2 ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันเด็ก ในงานกิจกรรม โลกของเด็กในวันนี้นะคะ จะมีการจัดกิจกรรมทั้งหมด 4 โซนด้วยกันนะคะ โซนที่1เนี่ยจะเป็นโซน Learning อันนี้จะเป็นกิจกรรมของหน่วยงานพันธมิตรนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ โซนที่ 2 โซน Exhibition อันนี้จะเน้นกิจกรรมเกี่ยวกับหน่วยงานภาคี เช่นสวนปตท.จำกัดนะคะ แล้วก็ เมืองไทยประกันชีวิตนะคะ โซนที่ 3 โซน Doing อันนี้จะให้น้องๆทำกิจกรรม อาจจะมีการวาดภาพระบายสี หรือว่าจะเป็นการเพ้นอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็โซนสุดท้ายจะเป็นโซน Playing นี้จะเป็นการจัด สวนสนุกในร่มขนาด 1,000 ตารางเมตรนะคะ ให้น้องๆได้มีความสุขในการเล่น แล้วก็มีความสุขในการที่จะเรียนรู้ด้วยนะคะ สำหรับการจัดงานเนี่ยก็จะมีพาสปอร์ตให้น้องๆนำไปสแตมป์นะคะ ก็ถ้าสแตมป์ครบ 4 โซนเนี่ยน้องๆก็สามารถที่จะนำพาสปอร์ตตัวนี้มาใช้ในการแลกของรางวัล ซึ่งอุทยานหลวงราชพฤกษ์ของเราเนี่ยเตรียมของรางวัลให้ไม่ต่ำกว่า 20,000 ชิ้นค่ะ ก็เพียงพอสำหรับน้องๆทุกคนที่เข้าไปร่วมกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ยังไงเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะ ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว ติดต่ออุทยานหลวงราชพฤกษ์ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ